สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามน้องณดานะคะ น้องณดาบอกเลขแม่3ตัวและ2ตัวพี่น้อง เรากลับไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคเลยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายอีก200 เขาบอก
ตุ๊กตาน่ะฮักโอ้อันดาไปอยู่กับตุ๊กตาดิลูกใครจะสวยกว่ากัน
เขาไทยเลยเด้
นั่งใครจะสวยกว่ากันแม่ป่าลูกหลานเจ้าคือบอกไงแต่แม
เอ้ามันไทยไป่เลยเศษหนึ่ง
มองไม่ออกเลยอันไหนตุ๊กตาอันไหนคน
อันไหนคน
พี่ดามา
สีฟ้า
โอ้ชีฟ้า
ให้แม่ถ่ายเร็ว
สีฟ้า
ให้ได้ถ่ายหน่อยนะ
ไหนสีชมพูไหนสีชมพู
ไหนชี้พวนไหนชี้แนนพูนพวนไหน
นี่ไง
อุ้ยเก่งจัง
ตัวนี้
โอ้
เลย
กว่าอัน
อีก
ไหน
นี้สวยนี่สวย
สวยด้วยลูก
ไม่รู้อันไหนคนอันไหนตุ๊กตา สวยจังเลย
ว้า
นี่จะหมด
สวยมากเลยอันนี้อะไรเขาเรียกอะไร
ยาว
อู้ยได้หนีว่ามันเป็นโหลคนตัวนี้
ก็ได้ผู้ชายโอ้ยตาตัวใหญ่
10 ตัว
เหรอตัวใหญ่
อ่ะ
ตัวเล็ก 10ตัว
เลยลูก มองไม่ออกเลย
ตาจะทอดถือลูก
ว่าอันไหนตุ๊กตาอันไหนพี่ณดาอันไหนอันดา
อันหนูนี้แม่อ้วน
หนู ไหนอ้วน
แม่
จ้า
ตะเกงใน
นะอารมณ์ดียัง
นันดา เลขจะออกตัวไหนเนาะ
แม่อ้วนแม่ตะเกงใน
ตัวไหน
อารมณ์ดีแล้ว
อารมณ์ดีแล้ว
แม่ตะเกงใน
โอ้กางเกงในด้วยเหรอว่าตุ๊กตามีกางเกงในด้วย
บอก เลข FC หน่อยเร็วนันดา
ตัวไหนบอกเลย
งวดนี้จะออกตัวไหนเนาะ
เรียกเลย
4
สีอะไร
8
อะไรอีก
เอาอย่าเอามือปิดปากเอาลูกเอาซี่ยังลูก
9
489 489 แล้ววะ
เอามือเปิดออกเอามือ
ไม่เจอพี่นะ
พูดใหม่ 48อะไรนะ
แม่อ้วนอะไรไหม
เข้าก็ได้ยินมาสี่เก่า สีอะไรนะลูก
เอาดังๆพูดเลยสีอะไร
9
นั่น
49เด้อพี่น้องเด้อเอาข่อยก็อยากได้3ตัวเต้
โอ้ยถ้าลูกบอกสองตัวจะได้สามตัว
เด้อพี่น้องเด้ อ ว้าตุ๊กตาหน้าฮักอหลี
ว้าว
ว้าว
เดี๋ยวจะสรุปท้ายคลิปให้
นะ ตุ๊กตาสวยเหมือนอ้วนเลย
แม่อันนี้แม่ตุ๊กแม่
อ๋อตัวแม่ตัวลูก
อันนี้แม่ดูอันนี้ลูก
ไหนตัวแม่ไหนลูก
แม่ลูก
ลูกมีกี่ตัว
1 2 3 4 6 7 7 8 9 10
งามเนาะ ตัวละอะไรกันแล้ว 150
ตัวละตัวน้อยเท่าไหร่ก็ป่ะ
แม่มี 11แม่ขา
150 250
แม่ขามี
150
150ส่งไป
เอาแต่
11แม่ขา
ส่งดิ ครับ
ราคาส่ง
มี11
150แต่ตัว
อ๋อมี11 ตัวโอเคค่ะ
แม่เพิ่น
ตัวแม่เป็น
450 ตัวแม่เพิ่นราคา
อ่ะใหญ่ๆเลยเหรอลูก
11แม่ขาแม่ขาตัวแม่เป็น 11
ส่ง 450ตัวลูกเพิ่นน่ะ 150ในราคาส่งนะคะ
โอเคค่ะป้าทำไมน่ารักจังเลยคนเนี้ยโอ้โหน่ารัก
ลาลา
คุณทัก
โอ้
แม่
เพิ่นค่ะ
แม่
เอาส่งไปขายอยู่พัทยานะคะ
แม่มันอุ้มแบบนี้ได้
เห็นมาอยู่เห็นไหม
ลูก นี่ใช่ไหม
ให้แม่ดูสิในตุ๊กตากับคนใครจะน่ารักกว่ากัน
เพิ่นบอกกับตุ๊กตา
อ้ายโอ้โหจุ๊บด้วยเหรอลูก ไหนดูจิ
ยา
ตุ๊กตาหนูชื่ออะไร
ลูกมา ชื่อผู้หญิง
ชื่อเจ้าหญิง <laughs> ชื่อเจ้าหญิง โอ้ยตุ๊กตาป้าผลถักมือแล้วพี่น้องเด้อ
ชื่อมอย ชื่อมอย
ผู้ใดสนใจกะติดต่อทางแม่น้องอาดาได้เด้อจ้าเด้อ
บ๊ายบา ย บ๊ายบา
บ๊ายบายมาคักเลยพี่น้องตุ๊กตานะ
ย
ถ้าเลขออกตัวนี้นะ ซื้อตุ๊กตาเลยเหรอเนี่ย
อยากเอาตัวใหญ่
อยากได้ตัวใหญ่เลยเหรอ
ใช่แม่แม่ดูทีวี
โอ้โห ดึ ดึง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 ผู้สวยมากเลยตุ๊กตาป้าเนี่ยทำได้ไงว่าสวยจังเลยเนาะ
เด็กเด็กเด็กน้อยผู้หญิงหลักสวยหลักงามเนาะ เดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษให้สรุปเลขน้องดาดานะคะ
บายบาย
แม่
จ๋า
มีทั้งตัวเพื่อนด้วย
มีทั้งตัวเพื่อนด้วยเหรอลูกโอ้
ตัวเพื่อนนี้
ไหนมีพี่ออมด้วยไหม
นี่
โอ้โห
พี่เอามาชื่อสีม่วง
เหรอ
นี่สีม่วงนี่สีม่วงมาตา
อ๋อ เหรอ แล้วพี่ดาสีอะไรพี่นาดาสีตัวไหน
ชมพู
ชมพูเหรอโอ้โห
สีเขียว
แล้วอันดาสีอะไรอันดาน่ะ
สีเขียว
สีอันนั้นสีฟ้า
โอ้โหจากสีเขียวอีก
สีฟ้า
รู้จักสีเขียวสีฟ้าอีก
ไม่
ไหนอันไหนสีฟ้าชี้ให้ดูหน่อย เก่งมากไหนชมพู ไหนชมพู
นี่
ไหนฟ้า
นี่
ไหนชมพู
นี่
ไหนสีเหลือง สีเหลืองอันไหนเย่สีม่วงอันไหนสีม่วง
นี่
ว้าวคือเก่งเถอะวะ เก่งแท้สองคนเนี่ย
อันนี้มีหลายสีอันนี้มีหลาย
โอเคโอ้มีหลายสีใช่ไหมอาจารย์นาดา
มันมีหลายสี
แล้วหนูใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ
สีม่วง
ไอ้เยี่ยมเก่งมากหนูล่ะ
ฟ้า
เก่งมากเลยฟันหล่อๆเต้นยองแยงยองแยงเนี่ยพูดใหม่ดิ
เพิ่นบอก
ไม่รู้อ่ะ
เอาพูดดังๆพูดดังๆพูดดังๆเลยไม่ต้องอายไม่ต้องปิดพูดเลยลูกอ่ะ
อย่าเอามือปิดปากไม่ต้องอายนะ
เดี๋ยวซื้อกิตตีให้นะ
เอาตัวใหญ่ๆ
อ่ะ
แม่เอาแค่แบ
เลยเนาะ
โอเคโอเคแบก็ได้อ่ะเอาพูดว่า พูดใหม่เลขออกอะไร
แม่มดแม่มดขึ้นแก้ม
เดี๋ยวแม่ออกเองไหนเลขออกอะไรพูดดังๆพูดดังๆเอาดีๆ
0 0
ศูนย์อะไร
8
8อะไร
10
ไปแล้วไปแล้ว0 8 10ไปแล้วไอ้นี่ก็พูดตามยักยักยักอยู่นี่
เดี๋ยวเดียวแล้ว
เอาเที่ยวเดียวแล้วมันจะหลายตัวพี่น้องเลย
080
0 8 10
เขาก็เขียน 08ลง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
3 ตัว
น้ำกับ
ฮัลโหล
0 8 10
ไม่ใช่ ฮัลโหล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 
มันก็สิบ่ 080
เอาตีนเอาตีนตีนฮัลโหลฮัลโหล
เพิ่นว่า 080ก็สิบ่080ติสองตัวมัน 49เลยเนาะ
แม่ขา
นะของพี่ดาอย่ารีถาม
ใช่ไหม นาดาสองตัว 49เหรอลูก
เหมือนบ้านตัวนี้
ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
นี่
แม่ไม่ได้ถามเธอหยุดก่อนเธอนะเธอจะพึ่งเธอนะ โอเคโอเคงอนแล้วโอ้โหงอนน่ารักจังเลยโอ้ยงอนจังเลย
สามตัว 0 080 ก็คือ 080
อัน
ฮึด
ข้างล่างมัน
ไหนยิ้ม
ฮึด
49
ฮึด
แม่หนูอุ้มตัวใหญ่
แล้วอันดาล่ะลูกอันดามีเลขไหมคะ มีไหมคะเลขตัวไหน ฮะ ตัวไหน เอาดีๆ
เร็วเร็ว
มีไหม มีไหม มีตัวอะไรอะคะตัวไหน ตัวไหน ฮะ พูดดังๆแม่ไม่ได้ยินแม่หูตึงๆอยู่ ฮะ
น้องนาดา
อีเหรอ
<laughs> โอ้ยได้ยินแต่หาหาจากหายัง
แม่เมื่อกี้หนูได้ยินว่าพูดว่าอี
โอ้ยไม่เพาะลูกต้องพูดเพราะๆเนาะ พูดเพราะๆเนาะอันดาเนาะ
เอานาดาคนเดียวเนาะ
แม่
โอเคโอเค
แม่หนูอุ้มได้ไหม
อุ้มได้
แม่เราอุ้มได้
อุ้มได้อุ้มได้ อุ้มเดียวกันนะคะ
โอเอ
อ้าว
หยุดไปนอนกันไปนอน
มืดอ้าวมันคือมืดบัดนี้
เป็นไข้ไม่สบายต้อง
มืดป่ะจ๊ะ
มืด
นอน ปิดกระโปรง
เอาลงพื้นได้เอา
ไปกินโป
อ่ะลงพื้นเลยเนี่ย
ว่าพี่ดาวันอันนี้
สรุปแนวทางของน้องณดา
มานี่มานอนตรงนี้
ที่แรกเพิ่นบอก49นะคะ
มานอนด้วยกัน
ได้ครับ
ถามอีกที่หนึ่งเพิ่นบอก080นะคะเฮาเลยเขียน080นะคะ
เหรอ
โตกันคือ46นะคะ กัน
กินหมักกินหมักกินหมัก
46 โตเพิ่นบอกจริง49นะคะ เลข3โตเพิ่นบอก080คือ080นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนนทิยาจะ
พอแล้วปิดปากอย่าร้อง
ให้แคปหน้าจอจะโชว์ตัวเลขครั้งเดียวนะคะ จะบ่โชว์บ่อยๆโชว์ครั้งเดียวเกี่ยว
นิสัยไม่ดีเลยนะลูก
พ่อแม่พี่น้อง FC แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปบ่ทันก็จดเอานะคะ
อาบน้ำเลย
เป็น 080กับ49ตัวกัน46นะคะ
ไปเบิ่งตุ๊กตาผมจังดื่นเริง <laughs> จัง
ใช่กับเด็กหน่อยจ้ะอันนี้จักหน่อยของคนล้นแล้วพี่น้อง
ถ่ายกับเด็กหน่อยเสียงดังเลยเด้อจ้ะเด้อ
สะสะสะ
ว่า
ของป่าล้นแล้ว
คนบอกคนกับบ่ฟังเขาดอกเด็กหน่อยอ่ะ ขนาดทับเด็กเรายังบอกคือเดียวเราไปรถ ทำร้ายแล้วก็หงุดหงิดใส่
เช็ดตัวกัน
ทำอะไรบ่
อาจารย์ดา
เลย
ได้เด้
ทำร้ายก็หงุดหงิดใส่อาจารย์ก็ได้
ตัว
เด้อตุ๊กตาตัวใหญ่ๆนี่อันนี้เป็นออเดอร์นะพี่น้องเด้อ ออเดอร์ป่าใครสนใจติดต่อทั้งแม่น้องณดาได้เลยนะคะ
กิน
เบอร์โทร
ขนม
096 3 เอ้ย
ล้างหน้า
096 931 6 6462
แล้วก็กินยา
946
โอ้ยบอกผิดเลยพี่น้องเอ้ย
กินน้ำ
เอาไหมเอาไหม <laughs> เบอร์โทร096
หอน
931
ก็นี่
9462จ้ะ
แม่น้องระดาจำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้
สลับกันไปกันมาแหละเบอร์โทรจำบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
อ้าวตามนี้เลยนะคะในคลิปนี้เป็นเลขน้องณดาบอกทั้ง3ตัว2ตัว 3ตัวก็คือ380คือ
มือดีนอนนอนหลับ พ่อดู
เออบ่แม่น080คือ080นะคะ ข้างล่างเพิ่นก็บอก